การรักษายางตายนึ่ง มารักษาครั้งแรกนะครับ วันนี้ ว่าเฮามาดูผลกันว่ากี่ครั้งนะน้ำยางจะไหล ให้ลองเปิดผ่อก็ตึงบ่มีน้ำยางนะครับ เดี๋ยวลองเปิดแหมมีดนึ่งครับ
งามๆ
โอเค ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่เลยครับ พ่นฉีดได้เลยครับ อันนี้นะครับ ต้นยางต้นนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ประมาณ 12 13 ปีครับ
13 ปีนะครับต้นนี้ แต่บ่ได้กรีดมากี่ปีแล้วครับต้นนี้
ประมาณ 3 ปีครับ
3 ปีแล้วนะครับต้นนี้ บ่มีน้ำยางเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวแหม 1 อาทิตย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาติดตามผลว่าจะไหลก่อครับเนาะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับ